ดูในเว็บไซต์บอนด่างเนี่ยราคาเนี่ยกอหนึ่งไม่ต่ำกว่าหลักพันต้นๆนะครับนี่ครับบอนด่างนิยมมากนะครับได้ไปเห็นปุ๊บนี่ปากนี่พารวยเลยนะครับอันนี้เป็นซุ้มสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นภาพแล้วเนาะ นะครับได้เวลาที่เราจะมาทานข้าวกันครับกับเมนูวันนี้ครับหมูกระทะนั่นเองนะครับต้องให้กำลังใจพี่หนันเกิ้มเยอะๆครับดูคลิปให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอยู่ดีกินหวานครับ ปะกับปีนานเกิมครับนะครับของกินล้ำอยู่ที่คนมากครับวันนี้ปีนานเกิมจะมาแปลงซุ่มนะครับ นั่งกินข้าวซุ่มนั่งชิวๆครับแต่ตอนนี้ คานทำโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือกับผ้าเฮือนป้าที่อยู่ข้างบ้านเป็นเย็บอยู่เย็บเสร็จนะครับน่าจะได้มุงวันผูกเนาะเดี๋ยววันผูกก็มาติดตามกันว่าถ้ามันเสร็จเป็นจะไดก่อนที่เขาจะไปดูโครงสร้างมันเป็นจะไดนะครับมาดูนี่ก่อนนะครับ วันนี้ปีนันเกิมจะปลูกนี่ครับบอนครับ บอนด่างครับบอนด่างนี่ครับ เป็นพืชตระกูลบอนนะครับ ก็ถ้าดูในเว็บไซต์เนี่ยพี่หนันเกิมแอบไปดูแล้วนะครับแล้วก็ไปเห็นบ้านป้าเขามีนะครับ ดูในเว็บไซต์บอนด่างเนี่ยราคาเนี่ยกอหนึ่งไม่ต่ำกว่าหลักพันต้นๆนะครับนี่ครับบอนด่างนิยมมากนะครับ นะเป็นใบบอนด่างอย่างนี้นะครับแต่เขาจะมีอีกพันหนึ่งที่เป็นก้านแข็งอันนี้จะเป็นก้านอ่อนนะครับแต่ก็มีราคาเหมือนกันนะครับหลักพันเหมือนกันก็ได้มา1กอครับพี่หนันเกิมก็แบ่งเป็น2ชุดเนี่ย แบ่งเป็น2ชุดแบบนี้นะครับเพื่อที่จะเอามาปลูกตรงบริเวณสวนหย่อมนะครับให้เขาสวยแล้วก็เพาะให้เขา กระจายออกไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะเพาะลงกระถางถ้ามีโอกาสในอนาคตก็จะเพาะขายครับสวยไหมครับเพื่อนๆนี่บอนด่างครับบอนด่าง สวยมากๆนะครับได้ไปเห็นปุ๊บนี่ปากนี่พารวยเลยนะครับขอเลยนะครับไม่ซื้อนะครับขอสักกอหนึ่งมาปลูกนะครับป้าก็ใจดีครับก็แบ่งให้กอหนึ่งนะก็แบ่งได้เป็น2ชุดเดี๋ยวเราจะปลูกตรงนี้แหละครับซ้ายและขวาตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาปลูกต้นบอนด่างกันเลยครับนี่ครับก็เอามาลงตรงนี้นะครับจัดเนี่ยครับจัดใบให้หันไปทางทิศตะวันออกนะครับแรกๆเนี่ยให้จัดใบไปทางทิศตะวันออกนะครับถามว่าพี่หนานเกิ้มรู้ได้ไงก็ดูใน YouTube เพื่อนๆนั่นแหละครับเพราะว่าเนี่ยเขาจะรับแสงเช้านะครับเขาจะรับแสงเช้าให้หันใบไปทิศตะวันออกครับเดี๋ยวหลังจากนั้นถ้าเขาตั้งตัวได้แล้วเนี่ยเขาจะหันไปทิศที่เขาชอบของเขาเองนะครับแต่ทิศแรกที่เราหันคือต้องหันไปทางทิศตะวันออกนะครับ ปลูกไม่ต้องลึกมากนะครับไม่ต้องลึกมากนะครับ พอให้เขาทรงตัวได้นะครับพอให้เขาทรงตัวได้ นี้นะครับ กดเลยนะครับเพราะเขาเป็นพืชหัวนะครับกดลงไปเลยนะครับ นี่เขาเป็นพืชหัวครับเดี๋ยวเราจะปลูกตรงนี้นะครับตรงนี้มุมนี้นะครับ เขาเป็นหัวนะครับตระกูลก็ เป็นหัวเนี่ยเขาจะขยายพันธุ์ด้วยการแพร่หัวออกไปนะครับแพร่หัวออกไปด้านข้างนะฮะ ก็ ไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวเขาไปต่อยาวแน่ๆนะครับ ด้านนี้ไม่หันไปทางทิศตะวันออกนะครับด้านนี้จะหันออกมาข้างนอกนะครับเพื่อเขารับแสง นี่ต้นใหญ่ของเราครับ ก็ปลูกอีกมุมหนึ่ง นี่นะฮะ โอเคครับไม่ต้องรดน้ำนะครับเพราะเมื่อเช้าฝนก็ตกครับตอนนี้ดินเปียกชุ่มไปหมดเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างนะครับพี่หนันเกิ้มทำใกล้จะเสร็จแล้วละครับก็มาเอาเสียมครับเพื่อที่จะไป ทำฐานให้มันแน่นนะครับแล้วก็จะผูกลวดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็จะทำอะไรต่อไปกับซุ้มนั่งชิวๆของเราครับ เอาละครับก็ตอนนี้มาถึงบริเวณที่พี่หนันเกิ้มบอกว่าเราจะทำซุ้มนั่งเล่นชิวๆนะครับไว้นั่งชมบรรยากาศบ่อปลานะครับบรรยากาศของต้นลำไยสวนของเรานะครับอันนี้เป็นภาพที่เราสร้างไว้แต่อย่างแรกที่เราจะทำก็คือเราจะทำโครงสร้างก่อนนั่นก็คือเรื่องของซุ้มนะครับก็ซุ้มทั้งหมดที่จะทำบริเวณนี้มีอยู่ประมาณ6ซุ้มนะครับแต่เราทำซุ้มแรกก่อนว่าทำแล้วมันจะต้องขยับขยายหรือเปลี่ยนแปลงหรือปรับยังไงนะครับก็มาดูกันเลยครับวันนี้พี่หนันเกิ้มทำโครงสร้างนะครับ โครงสร้างเกี่ยวกับซุ้มนะครับอันนี้เป็นซุ้มสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับจะใช้ไม้ไผ่นะครับหรือบ้านเราเรียกว่าไม้ซางเนาะซึ่งเป็นซางใหญ่นะครับซางหลวงเนี่ยเขาจะมีความแข็งแรงทนนะครับสามารถใช้ได้นู่นนะครับ2 ปี 3 ปีนะครับถ้าปลวกไม่กินถ้านี่ไม่นี่นะครับแล้วก็คานข้างบนเนี่ยนะครับพี่หนันเกิ้มจะใช้เป็นไม้ลวกนะครับหรือไม้ไผ่ดำนะครับอันนี้ก็ เขาก็สามารถอยู่ได้หลายปีเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวจะทำโครงสร้างครับเดี๋ยวจะขึ้นไปมัดลวดนะครับมัดลวดตัวนี้เสาก็ แน่นหนาฝาหับแล้วนะครับขุดเท่าๆขุดพอดีกับ ต้นสะอางต้นไม้ไผ่เสร็จแล้วก็ถมนะครับแล้วก็ใช้ด้ามเสียมเนี่ยกระทุ้งนะครับให้เขาแน่นนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปผูกนะครับอาจจะไม่ได้ฉากมากเท่าไหร่เพราะหนึ่งไม้ไผ่นะครับเขาก็ไม่ได้ฉากเล่มก็ไม่ตรงมากนะครับแต่เลยเวลาเราตั้งฉากข้างบนเนี่ยมันก็ไม่ได้ฉากเท่าไหร่แต่ก็ให้มันได้รูปทรงสี่เหลี่ยมสวยงามนะครับก็เดี๋ยวเราจะมัดนะครับ ให้แน่นหนานะครับวิธีทำเนี่ยยังไม่ได้ให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะว่าไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันแน่น มันดีเหมาะพอแล้วก็ปลอดภัยไหมอย่างเงี้ยนะครับก็ยังไม่ได้ให้เพื่อนๆดูเนาะเดี๋ยวลอง test อันนี้ก่อน ถ้า test อันนี้แล้วมันสู้ลมได้เนี่ยช่วงนี้พายุฤดูร้อนมาเยอะมากนะครับถ้ามันสู้ลมได้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาให้เพื่อนๆดูว่าการทำยังไงขั้นตอนทำยังไงครับทำง่ายๆไม่ยากอันนี้ผมทำคนเดียวเลยนะพี่หนันเกิ้มทำคนเดียวเลยนะครับตัดไม้นะครับเลื่อยไม้วัดเนี่ยขุดหลุมนะครับ นี่ครับประมาณอย่างนี้ครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยวันนี้เรามัดให้แน่นก่อนวันพรุ่งนี้เราจะเอาผ้ามาใส่พร้อมกับเอาเชือกมาพันให้สวยครับพันให้มันเรียงตัวกันสวยๆเนาะเหมือนกับที่พี่หนันเกิ้มทำซุ้มกระโจมนะครับเดี๋ยวพี่หนันเกิ้มขอมัดให้เสร็จก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวมาเจอกันครับ เอาละครับก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับพื้นที่ที่เราจะทำซุ้มผ้านะครับตอนนี้จะมีคานอยู่3คานนะครับเพราะว่าถ้าไม่ทำคานกลางเนี่ยเวลาเราดึงผ้าเนี่ยมันจะหย่อนเนาะเดี๋ยวท้องช้างมันจะใหญ่เกินไปเดี๋ยวเราทำท้องช้างแค่สองห้องก็พอนะครับให้มันดูตึงๆหน่อยเพราะว่าเวลาเราทำมันก็เหมือนเพดานครับถ้ายิ่งหย่อนมันก็ดูเหมือนต่ำใช่ไหมครับฉะนั้นแล้วก็ทำให้มันดูตึงๆไว้นะครับความสูงเนี่ยอยู่ที่2.50 เมตรนะครับถึงคานความกว้างเนี่ย4.50 เมตรคูณ2.50 เมตรนะครับพื้นที่ใช้สอยข้างในนี้ก็อยู่ที่ประมาณ428ประมาณ10ตารางเมตรพื้นที่นี้ถ้าเลี้ยงบ่อปลาคาร์ฟก็10ตันก็อันนี้เป็นพื้นที่ครับเดี๋ยวก็ข้างบนเดี๋ยวดึงผ้านะครับแล้วก็พรุ่งนี้เอาเชือกมามัดเอาผ้ามาดึงดูว่าซุ้มที่เราจะทำเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นภาพแล้วเนาะที่พี่หนันเกิ้มเอาลงไปในคลิปที่ผ่านมาว่าภาพที่เราอยากได้มาเป็นประมาณนั้นแต่จะไม่ใส่ระบายนะครับผ้าระบายจะไม่ใส่เนาะจะใส่เป็นผ้าดึงตึงๆเฉยๆนะครับแล้วก็ข้างในนี้ก็เดี๋ยวเราจะหาหญ้าญี่ปุ่นนะครับหรือไม่งั้นก็เป็นหญ้ามาเลนะครับก็จะเอามาลงปลูกนะครับเพื่อที่จะให้ดูแบบสีเขียวๆนั่งสบายตาลมเย็นๆอย่างบ่อปลาวันนี้น้ำก็ขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูบ่อปลาได้นะครับก็น้ำขึ้นมาอีกหน่อยนึงละนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะ รอดูว่า ถ้าฝนตกแล้วน้ำยังขึ้นอีกก็อาจจะจ้างคนมาลงเก็บวัชพืชนะครับรวมถึงเอาตอไม้สักขึ้นดูกันอีกทีว่าอีกปีหนึ่งถ้าเราดูแลดีๆเนี่ยเติมน้ำด้วยดูแลเขาด้วยเนี่ยถ้าน้ำมันไม่ลดเนี่ยเดี๋ยวเราหาเงินหาโครงการมาเทปูนครับทำเป็นบ่อปลาเลี้ยงปลาอาจจะเป็นเลี้ยงปลาน้ำจืดเนาะปลาตัว big big size ใหญ่ๆอย่างเช่นปลาจีนปลาบึกสวายเผือกอย่างเงี้ยสวายดำไม่เลี้ยงนะเพราะว่าเราไม่ชอบกินอยู่แล้วนะแต่เราอยากเลี้ยงดูเงี้ยปลาดุกรัสเซียอะไรพวกเนี้ยคือปลาตัวใหญ่ๆมาปล่อยให้มันแบบโครมครามโครมครามให้ดูน่าสนใจเนาะเอาละครับเดี๋ยวเราไป ทานข้าวกันดีกว่าครับวันนี้หิวมากนะครับไม่ได้กินข้าวทั้งวันเลยนะครับก็ตื่นมาก็นั่งทำงานแล้วมันไม่หิวครับแล้วก็ทานกาแฟขนมปังชิ้นหนึ่งแล้วก็ยาวมาจนถึงตอนเนี้ยตั้งแต่ออกร้านมา5 โมงเย็นมาทำเนี้ยใช้เวลาทำแค่ชั่วโมงเดียวเองนะครับเพราะว่าไม้เราตัดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงเวลาก็ประกอบขึ้นโครงก็เรียบร้อยครับประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะวันนี้เรามีเมนูยอดฮิตครับเมนูที่ทุกคนชอบแน่ๆกับบรรยากาศฝนอาจจะตกหรือไม่ตกเพราะว่ามันตกตอนเช้ามาละทีนึงก่อนหน้านี้อีกคืนนึงนะครับอากาศเย็นสบายเหมาะกับเมนูนี้ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันครับกับเมนูหมูกระทะครับไปกันเลยครับ เอาละครับได้เวลาที่เราจะมาทานข้าวกันครับกับเมนูวันนี้ครับ หมูกระทะนั่นเองนะครับแต่วันนี้นี่อุปสรรคมีนิดหน่อยนะครับเรื่องของแมลงครับ ทั้งแมลงมันแมลงเม่านะครับแล้วก็แมลงนุนถือว่ามีแคลเซียมและวิตามินนะครับโปรตีนด้วยนะครับกับเมนูวันนี้ครับ นี่ครับ หมูกระทะนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ กับน้ำจิ้มไม่ได้ทำเองครับซื้อครับ ซื้อมาครับซื้อมา นี่นะครับเพื่อนครับ กับบรรยากาศแบบนี้นะตอนนี้ฝนเริ่มซิมาแล้วนะครับแต่เราก็ยังไม่กลัวฝนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เขาก็หลอกเราทีนึงแล้วนะครับคราวนี้เราไม่ให้เขาหลอกเราแล้วนะครับ เบคอนกรอบมากนะครับ ไฟเบาๆนะครับค่อยๆย่างไปค่ำคืนนี้อีกนาน วันนี้มีนี่ครับ เบคอน สันคอหมูนะครับ มีกุ้งนะครับกุ้งนึ่งนะครับกุ้ง ที่เขาแกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ บรรยากาศวันนี้กับอากาศ เย็นๆนะครับฝนเพิ่งตกไป เมื่อตอนกลางวันแล้วก็มีทีท่าทีจะตกตอนนี้อีกหน่อยๆนะครับ แต่เราไม่กลัวครับเราไม่กลัว เพราะว่าวันนี้เรามาก็ค่ำแล้วนะครับแล้วก็ไปทำซุ้มนะครับปลูกต้นไม้ นะครับเพิ่มเติมนิดหน่อย วันนี้อากาศดีมากครับอากาศเป็นใจเหมาะกับบรรยากาศหมูกระทะจริงๆ สวนของเรานี่ ได้ทุกเมนูครับได้ทุกเมนู แล้วก็นี่ครับตะเกียบครับ DIY ครับไม่ได้แม่บ้านไม่เอาตะเกียบมาครับเป็นหน้าที่ของพี่นันเกือบต้องเหลาตะเกียบนะครับให้ได้แบบนี้ แล้วก็นี่ครับนี่ครับ แก้วน้ำชาครับแก้วน้ำชาทำจากกระบอกไม้ไผ่เห็นไหมฮะ สวยๆเลยนะครับวันนี้เราจะมาใส่ ชาร้อนนะครับชาร้อน กินแล้วต้องร้องขานะครับ ใครที่ ชอบกินหมูกระทะนะครับในบรรยากาศแบบ กลางป่ากลางเขานะครับธรรมชาติลมเย็นๆอากาศสบายๆนะครับ กินไปคุยกันไปนะครับ เบาๆ ไม่ต้องมีเสียงเพลง อนาคตสวนคำล่าของเรานี่ มีโอกาสแน่ๆครับ มีโอกาสแน่ๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็มีนะครับ นี่ซีฟู้ดครับทำไว้เยอะๆ ใส่ขวดไว้ครับ แช่ไว้นะ แช่ตู้เย็นไว้ไม่เสียแน่นอนนะครับ ก็ใครที่สนใจนะ กับบรรยากาศแบบนี้ครับ ต้องให้กำลังใจพี่หนันเกิ้ม เยอะๆครับ ดูคลิปดู วิวนะครับ ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ เนาะเพราะว่า ถ้าเราได้ รายได้จาก YouTube อย่างที่บอกไปครับ เราจะมาทำที่ สวนคำล่านี้ทั้งหมดเลยนะครับ หมูเนี่ยก็แนะนำครับ เขาจะมีหมูที่เป็นสำเร็จรูปเนาะหมูแพ็คนะครับ หมูแพ็ค ก็มีหลายยี่ห้อก็เพื่อนๆชอบยี่ห้อไหนก็จัดการได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยว อีกเดือนนึงเนาะก็จะเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับ เพื่อนๆเราจะต้องเตรียมตัว นะครับทำร่มทำอะไรเนาะเพราะว่า ถ้าเราไม่ทำร่มทำ อะไรไว้เนี่ย เราจะอยู่พื้นที่แบบสวนกลางแจ้งอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าบรรยากาศ ฝนตกของที่เชียงรายเนี่ยส่วนมากจะตกตอนเย็นกันนะครับ ตอนเช้าไม่ค่อยตกสักเท่าไหร่นะตกตอนเย็นแล้วก็เราก็มาว่างทำสวนตอนเย็นซะด้วยอย่างเงี้ยครับ ก็จะเจอกับบรรยากาศฝนตกเงี้ยเดี๋ยวมันจะเป็นอุปสรรคนะครับ ฉะนั้นก็เดี๋ยวเราลองดูพื้นที่หลาย ๆ พื้นที่ในสวนเรานะครับ ที่สามารถทำร่มได้นะครับกางร่มทำนี้ได้นะครับ ก็จะได้มีพื้นที่นั่งเยอะๆสำหรับหมูกระทะก็ไม่ต้องแนะนำกันเนาะเพื่อนๆเนาะของชอบอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็ใครชอบ ชิ้นส่วนไหนก็จัดการชิ้นส่วนนั้นได้เลยอย่างพี่นันเกิ้มชอบเบคอนกับสันคอวันนี้ก็จัดกับเบคอนสันคอแม่บ้านชอบกุ้งก็เอากุ้งมาแพ็คนึงอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวถ้าไม่หมดพรุ่งนี้เจอชาบูแน่ๆนะครับ ชาบูเอาเป็นชาบูน้ำดำดีกว่านะครับพรุ่งนี้ นู่นครับไปกินที่ ซุ้มนั่งเล่นของเราซุ้มใหม่นู่นนะครับ บรรยากาศนั่งดูบ่อปลานะครับ แต่ปลายังไม่มีนะครับ มีแต่กบกับอึ่งอ่าง แต่วันนี้คงเงียบไปแล้วล่ะครับ เห็นว่าตอนนี้เงียบกริบเลยนะครับ เพราะว่าสงสัยเมื่อคืนเนี่ยมีคนมาช็อปไปแล้วแหละ อีกหน่อยเนี่ยถ้าเราปลูกผักที่กินกับหมูกระทะได้ทั้งหมดเนี่ยเราก็ไม่ต้องได้ซื้อแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆมานั่งกินที่ร้านเราก็บอกให้เอาไปบุฟเฟ่ครับ ก็สามารถมาหยิบมาเด็ดได้เลยเนาะหมูเหมือแล้วก็ตักไปนั่งกินเป็นที่เป็นที่เป็นที่ตัวใครตัวมันอย่างเงี้ยครับ ก็ได้ feel ได้บรรยากาศอีกแบบนึงเนาะส่วนตัวนะครับ เป็นการส่วนตัวเลย ลองทำทานดูนะครับ เมนูแบบนี้นั่งกินกันชิลๆสบายๆหาบรรยากาศแบบใต้ต้นไม้ริมต้นไม้จัดสวนจัดอะไรให้ดูแบบ เป็นธรรมชาติเขียวๆครับมันจะได้ดูเย็นๆเนาะหมูกระทะร้อนๆจะได้กลายเป็นหมูกระทะอุ่นๆอะไรเงี้ย แนะนำกินหมูกระทะกับผักสดครับ อร่อยมาก น้ำจิ้มแซ่บๆ เดี๋ยวตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาเป็นต้นไปนะครับ เรียนเชิญเพื่อนๆนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆแถวๆสวนคำล่านะครับ แถวอำเภอพานอำเภอแม่ลาวอย่างเงี้ยนะครับ ก็เรียนเชิญมาทานข้าวด้วยกันตอนเย็นเนาะ นัดหมายเจอกันทุก 18 นาฬิกานะครับ 6 โมงเย็นเจอกันที่สวนเลยนะครับ สามารถเข้าไปที่เพจนะครับ ครัวอยู่ดีกินหวานนะครับ พี่หนันเกิ้มปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วก็เดินทางมาตามหมุดได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าถ้าหลงไม่หลงแน่ๆครับ มาที่เขาเรียกว่าวัดอุดมวารีเนาะก่อนถึงวัดอุดมวารี 500 เมตรนะครับ อยู่ซ้ายมือครัวอยู่ดีกินหวานสวนคำล่าของเรานะครับ เจอกันมาก็เอาอาหารมาด้วยนะครับ <laughs> อย่ามาตัวเปล่านะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าบางวันเนี่ยเตรียมบ้างไม่เตรียมบ้างอะไรเงี้ยถ้าเพื่อนๆอยากกินอะไรพวกนั้นก็เตรียมมาเอามาแบ่งกันกินมาเผื่อกันด้วยนะครับ เจอกันที่สวนนะครับวันที่ 1 เป็นต้นไปก็เรียนเชิญนะครับ ก็อัปเดตข่าวกันนิดนึงนะครับ พื้นที่ที่พี่หนันเกิมไปแล้วมีคนติดโควิดมาร่วมงานนะครับ ตอนนี้ทุกคนที่เป็นเจ้าภาพทุกคนที่ไปร่วมงานเนี่ยไปตรวจโควิดกันหมดแล้ว คือสถานการณ์ปกติครับไม่มีใครติดนะครับ แสดงว่าใครที่ใส่หน้ากากตลอดเวลาก็โอเคครับมีโอกาสที่จะปลอดภัย 60-70% ถ้าไม่ได้สัมผัสแบบจะๆนะ ผมว่าไม่น่าจะติดนะครับ ไม่น่าจะติด นะครับ เดี๋ยวพี่นั้นเกิ้มกับแม่บ้านสายเขียวต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ กับเมนูวันนี้ครับ หมูกระทะนะครับ ก็เป็นเมนูที่เพื่อนๆทุกคนน่าจะชื่นชอบครับ ใครชอบอะไรก็เอามาทำได้นะครับ กินได้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับ ให้ช่องครัวอยู่ดีกินหวานของเราด้วยนะครับ ปีนั้นเกิมกับแม่บ้านสายเขียวขอเพื่อนๆทุกคนมีความสุขนักๆครับ อยู่ดีกินหวานกันกู้คู่คนครับ เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ ว่าจะทำเมนูอย่างจะทำอย่างเกี่ยวกับสวนของเฮานะครับ แต่งเติมเพิ่มเติมอย่างใดมาเจอกันใหม่นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ